สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้ผมอยู่ที่ซอยรามคำแหงสี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ
วันนี้เกตตี้จะมาซื้ออะไรครับ
จะมาซื้อขนม
ไปค่ะเดินมาค่ะ
โอ้ โอ้ขนมนี่นะครับ
มีเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
แม่ค้าขายมากี่ซอยแล้วครับ
แม่ค้าเพิ่งลงมาเดินมาจากหน้าวัดค่ะ เพิ่งมาถึง
อ๋อเขามาส่งใช่ไหมครับ
ค่ะมีรถมาส่งค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับมีขายอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
อ่าใช่แล้วแนะนำสินค้า
อ่ะ
อันนี้คือจะเป็นปังกรอบรสกระเทอเออรสกระเทียม อันนี้จะเป็นรสเนยโอ้ผิดไหมคะตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกอันนี้จะเรียกว่าขนมผิงค่ะ
รสเนยตัวนี้อะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ขนมผิงนะครับ
แล้วก็จะมี ทองม้วนค่ะ ทองม้วนเราจะมีสามรส อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิม แล้วก็จะเป็นรสเค็ม แล้วก็จะมีดอกจอกค่ะ
ตัวนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือทองม้วนรสเค็มค่ะ
ทองรสเค็มอ๋อและดอกจอกเป็นยังไงครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีดอกจอกเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าโชว์สินค้า อืม นี่ค่ะ
ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้จะเป็นมันลังนกค่ะ
มันลังนกนะครับ
แล้วก็จะมีนางเล็ดค่ะ อ่า บางคนก็เรียกข้าวแตน
อ๋อนางเล็กหรือข้าวแตนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็มีค่ะตรงนี้จะมีโรตีกรอบ
เหมือนกันไหมครับ อ๋อโรตีกรอบ
ค่ะ แล้วก็จะมี อ่า ข้าวแตนน้ำแตงโม
อ่าคราวนี้แม่ค้าบอกราคาด้วยนะครับเท่าไหร่ครับ
โชว์ก่อน อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นยี่สิบห้าบาทค่ะ
ครับ
ค่ะ ยี่สิบห้าบาทเนาะ แล้วก็จะมีอะไรที่ยังไม่โชว์อีก อืม ดอกจอกโชว์แล้วเนาะ
ฝั่งนี้ยี่สิบห้า
ค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ
แล้วฝั่งโน้น
ฝั่งนี้จะมีสามสิบห้าเฉพาะปัง
อ๋อสามสิบห้า
เพราะว่าต้นทุนที่รับมาราคาต่างกัน มันก็เลย
ครับ
ต่างราคาค่ะ อ่า
อ๋อรถไปจอดที่วัดใช่ไหมครับ
จอดที่วัดค่ะ
อ่าเริ่มได้ขายหรือยังครับ
<laughs> เพิ่งได้ขายสองห่อเมื่อกี้ค่ะ
ครับ อ่าวันนี้จะเดินไปถึงซอยไหนครับ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ จนกว่าขนมจะหมดหรือไม่ก็แม่ค้าหมดแรงค่ะ
อ๋อนะครับอ่าช่วงนี้ขายดีไหมครับ
เดินหาลูกค้า ขายเงียบมากค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากขายในกรุงเทพแล้วขายที่ไหนอีกครับจังหวัดไหนครับ
นอกจากกรุงเทพแล้วจะขายที่ไหนอีก อ๋อ จะขายปริมณฑลค่ะ จะมีกรุงเทพนนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐมไปทั่วค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะไปส่งที่ไหนค่ะ
ครับ
อันนี้คือขนมผิงค่ะ
ขนมผิงนะ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับขนมผิง
อันนี้จะยี่สิบห้าบาท
ครับ
ค่ะ
ขอขนมผิงชุดหนึ่งนะครับ
ขนมผิงหนึ่งใช่ไหม
ครับ
โอ้โอ้ อะไรอีกไหมคะ
เอาอันเดียวครับ
แล้วก็อันเดียว
อันเดียวครับ
ค่ะ อ่ายี่สิบห้าทอนสิบห้าบาท
รถที่เขามาส่งมาพร้อมกันกี่คนครับแม่ค้าครับ
ค่ะวันนี้จะมาพร้อมกันห้าคนค่ะ
ครับ ไปคนละซอยใช่ไหมครับ
ค่ะคนละซอยเราก็จะเดินขายเดินหาลูกค้าเพื่อจะขายสินค้า
เวลาเรียกลูกค้าทำยังไงครับ
เอ่อเวลาเรียกลูกค้า
ใช้อะไรเรียกครับ
ก็ อ๋อใช่แล้วก็จะมีที่กด คือจะเรียกร้องความสนใจค่ะ
อ๋อ ครับ
สนใจจากลูกค้าแล้วก็เราก็จะนำเสนอสินค้า
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ ขายดีๆรวยเฮงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โชคดีนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยช่วยซื้อขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ เกตตี้ให้นำบัตรคุณป้าเขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
อื มค่ะอ๋อ YouTube เกตตี้ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์เกตตี้มีโชว์
เกตตี้มีโชว์ แต่ขนมนี่ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับ อ่ะ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เยี่ยมมากเลย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะครับ
ช่วยซื้อช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ